สบายดีทุกคน เมื่อนี้ก็ เฮามายามบ้านนะ แต่ว่า มาแล้วบ่มีไผอยู่เลย <laughs> จักไปไส นี่ก็ แม่ก็สงสัยขึ้นเมืองพุ่นแหละ แต่ว่าน้องนี่จักไปไสนะ สงสัยไป หาปูหาปลาพุ่นแหละ เดี๋ยวจังได้ก็นั่งถาเพิ่นเพราะว่ากุญแจเขาเฮือนเฮาก็บ่มี เดี๋ยวจังได้ก็ นั่งถาสักพักหนึ่ง เห็นรถเป็นอะไร <laughs> น้ำมันหมดติ บ่
คือแพ้นี่แหละ
ฟ้าเด้อ
บ่แม่นน้ำมันหมดตั้งเพนี่นะ
<laughs> โอ้สภาพรถก็เป็นด้านเพ่เนาะ <laughs>
ต้นต้นคุ้มกับแพ้
เออ ไปใส่
ไปยำมอง
อย่ามอง
อ่ะ
ได้บ่
ได้อยู่
มองใหญ่นะ
อืม ใส่ป้าย
โอ้ เบิ่ง ได้ปลาเนี่ย
ได้อันนี้แหละนี่แหละก็บ่ใหญ่ดอกปลาก็ได้
ปอ โอ้ โอ้ ปลาเถอะได้จังอยู่มองเถอะ เถอะแบบ เออ
มองไงนะ
ตัวใหญ่เลยเนาะ
อืม
ได้ตัวเดียวนี้
นะ
ไป
นี่
เออ
ตัวใหญ่ได้
มารถเขาอันเฮือนบ่ได้ เห็นประตูล็อกอยู่ โอ้ ปลาได้สองตัวอันนี้เขาห้องปลา
เออนี่ตัวนั้น
โอ้ อันนี้ปลาคอนะ
อืม
แต่อันนี้ปลายังวะ
ปลาคอ
ไอ้ปลาอันยังกับบันครับของ ปลาขาว
ปลา
เฮ้ยปลาขาวตัว
Okay.
เสียจังกินบ่เนี่ย
ใหญ่ ฮะ
แต่จังเสียจังได้กิน
โอ้ต้มส้มเลยใหญ่ปานนี่ ต้มใส่หมูแดง อ๋อทุกทุกคนตัวบักใหญ่หนึ่ง ฟุกดอกอันนี้จังได้เสียมันบ่แม่นว่า คันสั่นกับตาบ่ค่อยดีกับจักปลานี่เสีย
มื้อนั้นก็ได้มื้อนั้นก็
<laughs> ได้เสีย มื้อนั้นก็ได้เออแสดงว่าช่วงนี้น้ำแห้งเนาะ
อืม
โอ้ หืม อันนี้ปลาอันขาว ตัวใหญ่นะ อันนี้ปิ้ง อันนี้ โอ้ต้มสมเนาะอีแม่ไปใช่ปะคือบ่เห็นมา นี่ก็คือตะกี้เป็นรถ แม่นะ เราขี่คันนี้แหละ แต่ว่า คือมาอาทิตย์ก่อนนะ ได้ซื้อรถให้เราคันหนึ่ง แล้วก็จักไปใส่แหละ <laughs> ไปเที่ยวเลย ซื้อ ซื้อรถให้ก็เอาเงินกับน้องชายคนละครึ่ง น้องชายผู้อยู่กรุงเทพผู้แหละ มีน้องชายผู้หนึ่งนะเพิ่นยังอยู่กรุงเทพผู้เพิ่นบ่ได้มา แล้วก็เอาเงินกันซื้อให้เรา เพราะว่าคันนี้ก็บ่ไหวเลยคือเห็นนั่นแหละมาก็จูงมา หากแต่ว่ายังสตาร์ทได้เซยนะ ถ้าเกิดว่าไผอยากซื้อก็ติดต่อมาเด้อ
Okay.
นี่ก็
จะหาเส้นหัวบ้าน
มาแล้วนะ นี่ก็แม่มาบางได้นี่แล้วก็ นี่รถที่ซื้อให้เพิ่น ช่วงอาทิตย์ก่อนแหละ พอได้ขี่นะ คือรถคันเก่าเพิ่นก็ อาการหนักแห้งเลย ก็เลย ซื้อคันใหม่ให้เพิ่นก็ดีใจนะเพิ่นว่า เออดีใจที่ว่าได้รถใหม่เนี่ยอันนี้ก็ขี่เพิ่นขึ้นขี่ขึ้นเมืองขึ้นหยังพุ่นนะนี่ฮะบ่ธรรมดาเด้อนี่ <laughs> คันนี้ฮะ วันนี้ก็ มาต้มสมนะ ว่าสิต้มสมปลาคอนี่แหละ แต่ว่าหั่งหมดแดงก็จักอยู่ไส เดี๋ยวเราต้องไปหาหั่งหมดแดงอีก หั่งหมดแดงอยู่หน้ามีบ่แม่
ก็สิมีละวะเฮ้ยแถวกกม่วงกกเมียงเฮานะ
เออ เออ
กกม่วงบนแม่น้อย
เออ
เออบ่มัน มื้ออื่นเขาก็บ่จัก
บัดนี้ก็ นี่แล้วเลยนะเฮาหั่นเป็นตอนเป็นตอนนั่นนี่แหละเฮาสิ เดี๋ยวสิไปต้มต้มสม แล้วเดี๋ยวเฮาค้างหม้อไว้แล้วเฮาสิไปหาหมดแดง อันนี้ก็ ให้น้องชายล้างนะแล้วก็เดี๋ยวสิต้ม เอาเลย อ่ะบัดนี้เฮาอัน อันนั้นเรียบร้อยก็เอาไปเก็บก่อน หาแนวปิดไว้ก่อนแล้วเฮาสิไปหาบทสมก่อนเพราะว่า เฮาต้องเดินทางไป หน้าอยู่ฝั่งนั้นนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าปะไว้ในนี้เดี๋ยวสิมี มาหรือว่าหยังมากินนะ นี่ก็ทางเขานะ คือเพิ่นสิล็อกโซ่ไว้ดอก เพราะว่าเพิ่นปลูกอัน ผักปลูกหญ้าหลายนะแถวนี้ คือหมดสมนี่หลายนะ นี่ก็หั่งต่ำๆเลย ในหน้าในกกม่วงๆนี่ก็เป็นดกอยู่นะ แต่ว่ายังบ่ค่อยใหญ่ปานใด นี่นะ กำลังกินเลยสำนี้ฮะ แต่เกิดว่าใหญ่กว่านี้ก็บ่แซ่บนะมันต้องสำนี้ พอดีกิน โอ้ อืม โอ้มันแดงนี่ลายนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดคอเลย กัดคอเลย กัดคอเลย เฮ้ย โอ้ นี่ก็มงมงไปกินพร้อม โอ้ลายอยู่ หมากใหญ่เนาะ
อืม ยังบ่ใหญ่ปานใดนี่
อืม บัดนี้ก็เฮาเอาอันนั้นเรียบร้อยแล้ว เฮาหมดแดงอันยังเลยก็เฮาสิไปหาผักบัดนี้ เพราะว่าผักนี้แม่เราปลูกไว้อันนี้นะ คือครบเลยทั้งมะพริกมะเขือ แล้วก็มะฮุงมะฮุงก็มี เพิ่นปลูก นี่ต้นมะพริก นี่ก็ยังออกบ่ค่อยหลายปานใด น่าสิออกหลายเดี๋ยวเราเก็บไปขายหลายกว่านะ นี่ก็มักสาลี่ สาลี่หรือว่าข้าวโพดนั่นเองเนาะ นี่ก็ ยังอ่อนอยู่ นี่ก็เอาใบผักบัว แล้วก็เดี๋ยวจะได้เก็บมะพริกไปพร้อม พริกดิบนะ นี่ก็มักเล่น นี่ก็มะเขือเพิ่นก็ปลูกนะมะเขือนี่ก็ อันนี้ แต่ว่ายัง ลูกบ่ทันใหญ่ปานใด แถวพวกก็สิเป็น มะพริก มะพริกกับต้นมะฮุงคือเพิ่นสิปลูกพังนะ นี่ก็มะฮุงเพิ่นปลูกนี่ก็ เป็นอยู่นะพอได้ขายนะอยู่บ้านเฮา แต่ว่าจะขายราคาอะไรปานใดบ่จัก <laughs> แต่ว่า เห็นเพิ่นบอกว่าเอาขายอยู่ตลอด บางทีก็คน ชาวบ้านแถวนี้แหละเพิ่นมาซื้อนะบางทีมีหันขาหันหยังเลยก็ เพิ่นก็มาซื้อไปขายนั่นนี่ ไปตำ นี่ก็ต้นมะพริกกะ หลายอยู่ ปลูกหลายนะแต่ละ อ่าแต่ละวันเราก็สิเก็บแล้วก็เอาไปขายอยู่ตลาดเมืองชลนะ พอได้ขายอยู่เพิ่นเนาะพอได้ซื้อ กินหันกินนี่นั่นแหละ เพราะว่าบ้านเฮาก็ นอกจากการปลูกผักนี่ก็ คือสิหาเฮ็ดแนวอื่นก็ยากนะส่วนว่าผู้เฒ่านั่นนะ ผู้เฒ่านี่ก็ เน้นการปลูกผักนี่แหละง่ายง่ายที่สุดละ ตอกลงไป ปลานะ ปลาคอใหญ่ต้มปลาคอใหญ่ใส่หมดสม ขาดอยู่อย่างเดียวนะบ่มีซ่า <laughs> คันมีซ่าคือสิแซ่บกว่านี้
ได้เรื่อง
ฮะ
ได้เรื่องบางอย่าง
มีบ่ โอ้คักแล้วนะ คันใส่ซ่าสิ
ไปเอาวะ
ฮะ
เอาซ่ามาใส่ เพื่อนบางอย่างนะ
ใช่บ่
ขึ้นกอกมันปลูกอยู่
สิบ่ยิ้มหวานมันมือบ่มันนี่
ฮะ
สิบ่ยิ้มหวานมันมือบ่ นี่ก็หมดสมนะ บ่หลายมันนะมันสมกะ มันอยู่สูง อืมน้ำลายแตกกบเลย <laughs> โอ้ เห็นแล้ว น้ำลายแตกกบแล้ว อืม อืม คักอ่ะเด้ มะม่วงก็กำลังใหญ่ครับ โอ้แจ่วพริกดิบนี่แซ่บเนาะ
มันจะเป็นคน นะไปเอาซะ
มองนี่ไปใส่อยู่เด่นนะบ่
อืม
เออ เมื่อวานได้บ่วัน
ว่าหนึ่งก็ได้
อืม คือได้ปลาจับสุมือนะ
อ๋อเป็นคำเดียว นะคำบางไง
ห้าสิบ เฮ็ดสำมะโนใหม่
เมื่อวานนั้นมันก็ได้นะ
อืม แน่ตัวใหญ่อีหลีซั่น
อืม
โอ้ยเป็นตาอยากเคย อืม
นี่ใส่
พูน ใส่มะขามแล้วบ่
อืมรอกัน ใส่เลยใส่มะส้มพร้อมใส่มะขามพร้อม
ใส่หัวสิงไคแหน่ลูกใส่แล้ว
เป็นได้แม่รถจักรขี่ได้อยู่บ่
อืม
อืม
เด้มาเบิ่งดูแม่ ว่าบ่แม่เว้ามันขึ้นจนฮอดพู้นบัดมึงเอาไปบัดมื้ออื่นเช้ามาคือมีบ่ลูก
โอ้ย
ผักอยู่
บัดแล้วเพิ่นว่ามันอยู่ลุ่มพุ่นแม่เอ้ยมันบ่ขึ้น ก็เบิ่งเจ้า
ใส่ใส่แล้วกันเกลือนะ
ยังบ่ได้ใส่ยังโอ้ยมันอันนั้นก่อน
ปรุง ฮะ
ให้มันปนมันยังก่อนโอ้ยพื้นก็คือประหยัดแท้ลูก
มันอันนั้นก่อน อืม เดี๋ยวมันบ่บุญกันแล้วเด้อ บึ้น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 กันเลย
อ่ะ
โอ้ยบ่ได้บ่
นี่ก็ เฮาสิย่างนะบัดนี้ เฮาสิปิ้งเอาบัดนี้ ได้ยังมา
ได้
โอ้ได้ของหมักนี่ เอา
ล้างกันเนาะ
ใส่ไป
ไปเลยเนาะ
อย่าเผาใส่ได้ตั้งให้แม่นี่ กูบ่ได้อยากนำสู้ได้แน่
อ่าใส่ไปละใส่ซ่านะ <laughs> หามาจนได้ยังไง
Okay.
อืมนี่ก็ต้มปลาคอใหญ่ใส่ซ่าแล้วก็ใส่หัวใส่ใบผักบัวใส่อันมะขามใส่หมดแดงอ่าใส่มะปีเห็ดแบบเซฟนะโหยไปโหยมากเขาแค้นเสียหมดอ่าแล้วก็ขาดบ่ได้ก็แป้งนัวแป้งนัวบัดนี้ขาดบ่ได้เลยขอใส่น้ำปิ้งปลาใส่แป้งนัว <laughs> อืมปลาขาวปิ้งปลาขาวมื้อนี้มาโชคดีได้กินปลาใหญ่
ก็มาหายช่องตุกนี่
อืมเต็มปากเต็มคำใส่ปลาคอนะ
กินเอาไปไหนก็หิวข้าวเด้เนาะ
หลังจากที่เฮาอันตักแกงตักหยังเรียบร้อยก็ขาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือแจ่วนะ นี่คืออันนี้เฮาใส่ซ่านะแต่ว่าแม่เราบ่กินนำนะ แต่เราได้แบ่งไปล่ะ แบ่งให้เราไปกินต่างหาก เป็นได้ไหม เกลือ
เกลือ
เป็นตาแซ่บแท
อืม้
ปลากับปลาโตบักใหญ่โพดรวยรวย อืม
ชิมมึงดู
ใส่มะขามให้มันสีส้มๆจักหน่อย จะเอาใบผักบัวลงเด้อบัดสิปรุง
เป็นได้ อูมามิได้ มาทุกคนกินข้าวนำกันนะบัดนี้ นี่ก็ มีแจ่วพริกดิบพอนะ นี่ก็ ยังปลาปีกนะ มื้อนี้ก็มา มามีเบียกความนะ ก็เลย มาตั้งแต่เช้าๆพอ แต่ก็พอดีมาหอนเฮือนนี่ก็ บ่เห็นไผอยู่ ก็เลยนั่งท่าอยู่ห้องเติม พอทั้งน้องชายนี่เพิ่นไปอัน หาอันยามอง แต่ว่าส่วนแม่ก็ ขึ้นเมือง
ฝากติดตามช่องใครเด้อทุกคน
มีช่องอีกเด้
มีช่องชื่อเห็นดีเป็นภาษาอังกฤษทุกคน
ช่องหยัง อืม
เยี่ยมๆแล้วอยากฝากซ่องเลยเนาะ
หืม
<laughs> ว่า
อืม
เยี่ยมๆใส่กล่องแล้วอยากฝากซ่อง
เออแม่นแล้ว ปลาตัวบางใหญ่นะเศษมันก็น่ากิน คือปลาคอนี่มันนะ เพราะว่าตัวมันใหญ่น้ำมันมันก็หลาย